ซิมค่ะซิม
ซิมค่ะ ซิมค่ะ ขาดแต่ผม
เกลือเกลือ
แม่นบ่ เกลือมันสิกินกันละ
โอเคพอ เทลงเลย
เขาเอาซ้อนมีแต่สองช้อนเขาว่าบ่เพิ่นมีแต่ผู้เฒ่าบ่กินเผ็ด
เอาจังเฮ็ดไว้ บ่
เออ ไปซุ่มแดงนะพ่อซะมัน
ต้องไปถ่ายบริเวณ
บ่ได้
กดทิมกดทิมก่อน
เทียมบ่กระเทียมบ่มี
ถ่ายไป
เออ
ถ่ายบ่ถ่ายก็บ่บอกนี่เลยนี่ก็ได้
ปากมันบ่
หนึ่งสองก็บ่มา ลาบด้วยค่ะนี่ลาบลาบงานแต่งค่ะ
งานหมั้นค่ะ
งานหมั้น อีกลงอีกเดี๋ยวอันใดเอ่อบอกสิบ่
สาม
หม้อไปไหนฝาหม้อ
ฝาหม้อหยัง หม้อใหญ่ไปจะคิด อันนี้ได้บ่
ก่อนข้าวมันบ่ใส่แล้ว
เออใส่บักนาวค่ะบักนาว
รสชาติมันจะเข้มข้น
รสชาติจะเข้มข้นนะคะ มันจะนัวค่ะ
ใช่ค่ะ
เกลือใส่ยัง
ใส่แล้ว
ยังอีกยังอีกสู้รสชาติไป
ใส่แล้วเกลือใส่แล้ว
ปึ๊บอืม
อันนี้เติมข้าวคั่วลงไปค่ะเพราะว่ามันบ่ทันได้แข็ง
อืมพอละ
แล้วก็ใส่ผักกูดใส่เธอ
ยังว่าคนเอามาให้
เอามาหาใส่นั่น
บาดนี้เดี๋ยวเลือดใส่ที่บาดจังสิใส่ต้นหอมทีหลังโอเค
โอ้
มันจะได้ต้นหอมจะได้ไม่เละ
เอาใส่เลือดลงไปค่ะ อาหารอีสานบ้านเฮา
พอก่อนค่ะ พอก่อนค่ะ โอ้
เออ
สีสวยมากเลย
น่ากินบ่ค่ะ
น่ากินค่ะ
สีสวยมากเลย
มันหนูจักซุ่มอยู่ตัวนี้ซุ่มเข้าไปนี้
อืมมันมันเก่งกว่าเฮาพุ่นโอ้โห
เอาอีกบ่
เป็นตากินบ่ค่ะมากินนำกันเด้อ
ได้
เข้าไป
ก่อนก่อน อันนี้เพิ่มเลือดนิดหน่อยค่ะอันนี้เพิ่มนิดหน่อย
พอค่ะ
เพราะว่ามัน สีบ่ทันงามปานใดค่ะ เอาคุยเสียบ่หมด มันหนาคนจะเสียบ่มี หนาบ่ขาด
ขนาดบ่ขาด
หมดว่า อ่านี่จะใบมะกรูดแล้วค่ะ
เทใส่หมดเลย
โอเค
เทใส่หมดเลยค่ะ
ไอ้ต้นหอมผักชีค่ะ โอเค
โอเคได้แล้ว
คน ละ เสียบ ต่อเธอ สิ อันนี้จะตักลาบแล้วค่ะ น้ำมาไกลๆเธอเออ
น่ากินบ่ค่ะ
อากินบ่ค่ะ
อืม
ตั้งไว้ค่ะ
เชื่อมันจะแซ่บ
เอ้ย